สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่น้อยพี่ตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวแล้วก็น้องบอยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้เดินทางมาส่งมอบที่ไหนคะ
จังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
อำเภอ ค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ อุดรมาบ่อยมากเลย วันนี้มีโอกาสได้มาส่งรถให้กับพี่น้อย เป็นแคป E นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่น้อยกับคันนี้ต้องบอกก่อน
จริงๆคันนี้ Nissan ยังไม่เคยใช้
ค่ะพี่
คันนี้เป็นคันแรก
ป้าเคยใช้
ก็ พี่จิกเคยใช้มี reference อยู่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ
ใช้ดีวิ่งดีมากค่ะ
อ่า
บรรทุกหนักแบบ แซงแบบ
โอเค
โอ้โหเหยียบฟู่เลย
ก็ น่า
นี่ FC Nissan เลยนะคะ
แต่
นี่สันเลย
อันนี้ หลานชอบ Nissan
น้องบอยใช่ไหมคะเป็นคนเห็นใช่ไหมคะพี่นุ้ยค่ะ
ใช่น้องบอยชอบ
แล้วก็มาบอกพี่น้อย
ก็ตามใจคนที่เขาจะใช้
คนใช้ตัวจริงอยู่นี่
ใช่ ตัวจริงอยู่นี่แต่พี่ก็จะลองดูถ้ามันดีจริงมันคือก็อาจจะมีเทอร่าอีกสักคันหนึ่งยังไม่รู้
นี่
แล้วจะติดใจ
ค่ะ อบอุ่นมากอบอุ่นมากค่ะมาส่งถึงที่กับการต้อนรับนะคะเป็นกันเองมากเลยนะคะพี่น้อยกับครอบครัวนะคะแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากมาเซ็นถึงที่
ไม่รู้ ค่ะ
ผ่าน
โอเค
สบายๆ คันนี้ดอกเบี้ย 0% นะคะบอกเลยกับกระบะคันนี้ สำหรับคุณลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ กดโทรศัพท์มาคุยแบบพี่น้อยค่ะ
อ่า
นะคะผลผ่านมาส่งถึงที่ฟรีไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะก็ขอให้พี่น้อยนะคะแล้วครอบครัวแล้วก็น้องบอยนะคะมีความสุขกับรถคันนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวจะเอาไปเข้าไร่เลยสำหรับคุณลูกค้า
ทำงานเลยวันนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่
จะเอาใช้งานเลยลุยเลยค่ะมากับสายฝนเลอะนิดนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหา Nissan แล้วก็ตัดสินใจกดโทรศัพท์มาเหมือนพี่น้อยค่ะหรือเหมือนน้องบอยที่ติดตามพี่นุ้ยนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ